ไปแล้วครับกำลังจะเดินทางแล้ว ไป Shenzhen ครับไปเที่ยว Shenzhen ครับตอนนี้รอขึ้นเครื่องอยู่นะครับเดินมาไกลมากเดินหาร้านคล็อกร้านรองเท้า เจ้าที่บอกให้มาฝั่งนี้มาจนสุด พอมาฝั่งนี้จนสุดเจ้าที่ให้กลับไปฝั่งนู้นจนสุดอีกไม่ไหวจะเดินแล้วครับ ตอนนี้ก็นั่งรอครับรอขึ้นเครื่องจะไป Shenzhen นะครับทริปนี้เราจะไปกุ้ยหลินด้วยนะครับ รอจนง่วงแล้วนะครับกำลังจะได้ขึ้นเครื่องแล้วครับไป Shenzhen ครับนี้
手手手手手手。
两小时三十分钟。在此，我们诚邀您加入明珠俱乐部，累计里程兑换免费机票，更。
ถึงแล้วนะครับ ถึงสนามบิน Shenzhen แล้วครับ อืม ครั้งแรกครับที่นั่งเครื่องบิน เจิ้นปกติมาแต่ รถไฟไม่ก็รถบัสนะครับ บางทีก็มารถเพื่อน สนามบินก็สวยงามครับครั้งแรก เดี๋ยวให้ดูนี่ครับ บริการดีเยี่ยมมาก มีรถเข็นรอรับกระเป๋าบริการรอพร้อมเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ Shenzhen รออูครับ ข้างหน้าผมจะเป็น แชงกรีล่าโฮเทล โซนนี้ผมมาบ่อยเพราะว่าอยู่ฮ่องกงเวลาจะมาเที่ยวก็ต้องผ่านด่านนี้นะครับ ด่านรออู เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆกันครับ ถึงร้านอาหารแล้วครับ เมื่อกี้ที่เดินเข้ามาผมไม่แน่ใจว่าร้านชื่ออะไร เพราะอ่านภาษาจีนไม่ออกครับผม สั่งไปสี่อย่างครับ เพื่อนสั่งให้ครับ ช่วยสั่งเพราะผมพูดจีนไม่ได้ ก็ไงเดี๋ยวมาดูอาหารนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆร้านก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ ครับ มีฝรั่งลุกมานั่งทานด้วยนะครับ ร้านนี้น่าจะมีชื่อ น่าจะขึ้นชื่อเหมือนกันนะครับ มาแล้วครับ อาหารที่สั่งไป สั่งไปสี่อย่าง ทานไปบ้างแล้วบางส่วนนะครับ รอไม่ไหวครับ รอนี่สุดท้ายครับเนี่ย หอย หอยเชลล์อบวุ้นเส้นครับผม รอสุดท้ายเลย อันนี้จะเป็นหอยตลับผัด พริกนะครับ อันนี้ก็ผัดผัก คล้ายๆคล้ายๆถั่วฝักยาวบ้านเรา รสเผ็ดนิดนึง อันนี้ก็สามสหายครับ มีไก่ มีหมูกรอบ มีห่าน ห่านนะครับผม ดูอาหารรวมๆนะครับ ก็ บรรยากาศร้านครับผม มีฝรั่งมาเพิ่มอีกโต๊ะแล้วครับ อืม สงสัยน่าจะเป็นร้านที่ ขึ้นชื่อของเขาเนี่ยแหละครับ นะครับ อาหารสี่อย่างนะครับ ตอนนี้ก็ นะครับ ทำได้เท่านี้จริงๆครับ นี่ก็ไม่ไหวแล้วครับ ไม่หมดครับ ตรงนี้ สี่อย่างครับ ซัดเรียบ ซัดกันเรียบนะครับ สองคนครับ ซัดเรียบครับ นะครับฝรั่งฝรั่งกลับกันหมดแล้วครับ ตอนนี้ ซัดกันนานครับ เยอะจริงครับ อิ่มมากครับ อิ่มมาก อืมถามว่าอร่อยไหมอร่อย อร่อยกำลังดีครับ แต่เพื่อนผมเขาบอกว่ามีอร่อยกว่านี้ ผมว่านี่ก็โอเคแล้วครับ ชอบแล้วถูกใจครับผม